เอลซ่า เอลซ่าเธออยู่ไหน
อยู่นี่ฉันแค่แอบซ่อนอยู่ในที่นอน
เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะมารีวิว
เอลซ่าโอลาฟหนูชอบมาก
ที่นอนเดี๋ยวเราแกะกันเลย
เอลซ่าโอลาฟเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูโอลาฟหนูชอบโอลาฟ
อ๋อมีพี่โอลาฟด้วย พี่โอลาฟหัวทิ่ม
โอลาฟ โอลาฟโอลาฟจะเป็นจมูกแครอท
เคี้ยวหมูแครอทเดี๋ยวคุณแม่จะแกะให้ดูนะคะว่าในที่นอนชุดนี้
ไม่เอาหนูจะแกะ
650มีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้น้องซี เอาเลย ตัวนี้เกรดคุณภาพดีนะคะ สีไม่ตกเลย เดี๋ยวให้
ตัวป่วนแกะ
ตัวป่วนแกะชึ่ง
นี่ไงคะ
ตัวนี้
คิดตา
คิดตามด้วย ในเซ็ตผ้าปูก็จะมี
คิด
ผ้าปูให้1ผืน6 ฟุต
ตามแล้วก็กวางเรนเดียร์ด้วย
แล้วก็มีปลอกหมอน2ใบ ปลอกหมอนข้าง ส่วนตัวนี้ก็เป็นผ้าห่ม เดี๋ยวเราจะเก็บผ้าห่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการปูก่อน
โอลาฟฉันชอบ
เก็บผ้าห่มไว้ เดี๋ยวคุณแม่ค่อยแกะอันนี้ให้ดูเนาะ อ๋อ มันเป็นสอบแบบนี้ มีอะไรบ้าง มาดูกัน
โอลาฟ หนูชอบโอลาฟ หนูจะแกะโอลาฟ หนูชอบโอลาฟค่ะ
ทะแดม
นี่ไงหมอนข้าง
นี่ไง
อันนี้หมอนข้างอ่ะ
หมอนข้างกับผ้าปูที่นอน เดี๋ยวเรามาปูกันเลย
อันนี้อาจจะเป็นอะไรอะแม่
หมอนข้างหรือปลอกหมอนข้าง
หมอนข้างเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปชมที่นอนกันด้วยกัน
นี่ค่ะหนูเป็นเอลซ่าแล้ว
เอลซ่า เอลซ่าช่วยแม่แกะปลอกหมอนเลยไปนู้นลูก
ค่ะ หมอนเด็กได้ไหมคะ
ได้เอาไม่ได้ลูกหมอนเด็กไม่ต้องแกะ แกะเลย
โอ้ยที่นอนแฉะจังเลย ใครฉี่แตกไหมเนี่ยวันเนี้ย ที่นอนแฉะ
ชึม ชริม
เอลซ่าอันนา
ชเรม
อันนา อันนามันไม่ใส่ชุดล่ะ
ชเรม พี่ปาลงมาลงก่อนนะจ๊ะ พี่ปาลงมาของเราลงก่อนนะจ๊ะ
อันนา หนู
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยเอลซ่าปู เอลซ่าเรามาช่วยกันปูจัง
อันนา
อันไหนคือหัว อันไหนคือท้ายเดี๋ยวแม่ดูก่อน ทำไมมันเป็นลายแนวนี้ ไหนลองดูสิลูกมันต้องแนวนี้ เอาใส่คลุมลงไปเลย ชิม
หนูจะนอนทับโอลาฟเพราะว่าหนูชอบโอลาฟ
ช่วยแม่ปูก่อนเจ้าหญิง
ค่ะ หนูก็ลำบากเหมือนกันเนี่ย
ลำบากก็ต้องช่วยกัน
โอ้ย ทำไม่ได้
แม่ทำเอง องค์หญิงลงมาก่อน
องค์หญิงเอลซ่า
องค์หญิงเอลซ่า
เห็นไหมคะตัวปวด เสียงดังมาก โอ้ย กับเล่นกระโดดลง กระโดดขึ้นมาบนเตียงเลย
เสร็จแล้วผ้าปู ปลาหมอนจ้า
ค่ะ ป่องหมอนนะเจ้า
ปลาหมอน
ต่อไปป่องหมอนนะเจ้า
ปลาหมอนค่ะ
ป่องหมอนจ้ะ
ปลาหมอนข้างเอ๊ะบ้านเราไม่มีหมอนข้างไม่ต้องใส่หรอก เดี๋ยวค่อยหาหมอนข้าง บ้านเราไม่ใช้ ทะแดง
เอลซ่าฉันชอบเธออะไรฉันชอบเธอ แต่
หมอนใบนี้เดี๋ยวคุณแม่มารีวิวไฮเตอร์มาเลยให้ดูนะคะว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแค่ไหน
โอ๊ย
โอ้ หมอนของเรามีซิปด้วย รับรองว่าไม่หลุดคุณภาพดีมากเลยเกรดเอเกรดพรีเมียมเลยนะคะไม่ใช่ของเกรดบีสักครั้งเดียวสีตกไม่ใช่ แรม
ตอนปู ถ้าตอนปูแล้วที่ถ้าปูแล้วที่นะ ถ้าปูแล้ว มันจะเสร็จที่นอนให้นุ่มด้วยนะคะ โอลา วันนี้หนูนอนกับโอลาดีกว่าหนูชอบโอลา โอลา โอลาเป็นจมูกแครอทค่ะ
ว้าวลายหมอนแล้วสิมีสองสีพี่น้อง เอลซ่ากับอันนา น่ารักจังเลย
แม่จู อันนั้นขโมยชุดเอลซ่าไปใช่ไหมคะ
อันนาขโมยชุดเอลซ่าทำไม
ก็ใส่ชุดราชินี
อันนี้มันคือชุดน้องซีดูแล้วยังแยกไม่ออก อันนี้มันคือชุดอันนา
ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่จะให้ดูว่าชุดเอลซ่าเป็นยังไงน้องซีจำสับสนกันตลอดเลย
ไม่ใช่ อันนี้เป็นชุดลาพันเซล ลาพัน ไม่ใช่อันนี้เป็นชุดราชินีเอลซ่า
ใช่โอ้
อันนี้
ราชินีเอลซ่าจะเป็นดอกทานตะวัน
ใช่ที่ไหนนะแม่ ราชินีเอลซ่าไม่ใช่ดอกทานตะวัน
เป็นรูปดอกทานตะวันแขนเหลืองๆเรามาช่วยกันปูที่นอนกันดีกว่า
หนูเห็นตอนหนูร้องเพลงอยู่ไหมตอนแรกๆอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะ search Google ให้ดูว่าน้องซีเข้าใจผิด หมอนเราก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะมีพี่เอลซ่า สองคน ทะแดม
แม่ร้อน ลายทานตะวันมันจะมีเป็นชุดแบบนี้เป็นของ
วางค่ะ
อันนาไม่ใช่หรอแม่
วางค่ะ วางให้มันหัวเดียวกันลูก
อ่ะ
เสร็จแล้วก็จะมาปู
เอลซ่าง่วงนอนแล้วว่าของ
ผ้าห่มกันค่ะว้าวพี่โอลาฟเดี๋ยวแม่ขอห่ม
ง่วงนอนแล้วว่า
ว้าว
ง่วงนอนแล้ว
ตายแล้ว น่ารักมากคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่จะยกให้ดู
ถ้าปูแล้วมันก็นุ่มด้วยนะคะ
ดูสิ ตายแล้วน่านอนจริงๆด้วย เอลซ่า เอลซ่านอนหรือยัง
หายใจไม่ออกมืด
บ๊ายบายนะคะถ้าใครสนใจสั่งคุณแม่ไว้ใต้คลิปนี้ได้ ชุดละ650คุณแม่ส่งฟรีในตัวเมืองพิษณุโลกแต่ว่า ทางจังหวัดคุณแม่คิดค่าส่งตามจริงสวยงามมากเลยไปก่อนนะคะ